การปฏิบัติที่แบบ นิมิตเห็นโน่นเห็นนี่มันหมายความมันแสดงให้เห็นว่าเราเลื่อนขั้นไปถึงขั้นนั้นขั้นนี้เก่งขึ้นไหมคะหรืออะไรยังไง
ใช่มันเลื่อนขั้นไปในทางที่จะบ้า
อ้าวเห็นนิมิตจะบ้าเหรอคะหลวงตา
อ่ะ ก็ไปยึดนิมิตก็มึงก็ลองดูสิมันก็หลงนิมิตนิมิตนี่แหละตัว
แต่มันก็เป็นสิ่งที่คนปกติเขาไม่เห็นกัน
ใช่ อ่ะ เยอะแยะที่หลงคือกูพูดเรื่องกูบามังกรอ่ะ โอ้ยเห็นแลนเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณเลย อ่ะเนี่ยเขามาเห็นปลาลูกคอกที่ห้วยหลวงเนี่ยเขาบอกนี่บริวารพญานาค เขาต้องให้สร้างศาลเลยนะ โอ้ยพวกพ่อใหญ่ใบนี่ต้องทำเลยเอาอะไรมาคุมเลย
แล้วถึงเขาหลวงตา
เวลาเขาเห็นหงมาแทรกจิตเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นพญาหงเขาจะมีสองตัวเขาก็จะวิ่งบินขึ้นเขาอย่างเงี้ย